เติมสีสันให้กับชีวิต กับวันหยุดสนุกกับชีวิต ด้วยรองเท้าดีๆสักคู่จาก Rubber Soul รองเท้าแตะหูคีบ Balance Two นะ เป็นรองเท้าแตะ two-tone ที่สวมใส่สบายทุกย่างก้าว สบายทุกการสวมใส่ ไม่ปวดเท้าไม่เจ็บเท้านะ มีให้เลือกหลายสีนะครับ นี่นะครับผมสั่งมา ทั้งหมดมีสามสีนะที่ผมสั่งมานะ แต่ว่ามันมีสีมากกว่านี้นะ ตั้งแต่สีธรรมดาธรรมดาจนสีฉูดฉาดปุ๊บป๊าดเลยนะนี่นะครับ ทุกคู่กันลื่นหมดนะ ไม่ต้องกลัวกังวลว่าจะลื่นนะ เวลาคุณไปเดินลุยน้ำลุยฝนลุยโคลนเดินริมชายหาดเที่ยวตลาดนัดนะครับ นี่นะครับ นุ่มสบายทุกการสวมใส่นะ ปลอดภัยทุกย่างก้าวนะ กันน้ำสายรองเท้านี่ไม่รัดนะ ไม่บาดเท้าไม่เจ็บเท้านะ สวมใส่พอดีนุ่มเท้ามากๆ อันนี้จะเป็นสีเหลืองนะ นี่นะครับ ถ้าใครชอบนะ กดได้ที่ตะกร้าหน้าคลิปตรงนี้ได้เลย ตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะ อย่าพลาดนะ โดยเฉพาะหนุ่มๆสาวๆที่ชอบความมีสีสันนะ จัดไปเลยฮะนะ มีตั้งแต่สีเรียบๆนะ เป็น two-tone จนกระทั่งสีที่เป็นแบบว่าแสบตานะ นี่นะครับ ฉูดฉาดบาดตามากๆ ถูกใจจริงๆครับนะนุ่มสบายเท้ากันลื่นนะ อย่าติดไปกับพื้นเลยนะนะ ใครที่ได้รองเท้ารุ่นนี้ไปนะนะ อุ่นใจสนุกนะกับชีวิตจริงๆครับนะ คุณจะเดิน คุณจะยืนนะทำกิจกรรมต่างๆนะ อย่างมีความสุขไม่ต้องปวดเท้าไม่ต้องเจ็บเท้า ไม่ต้องโดนรองเท้ามันกัดเท้า รัดเท้าบาดเท้านะใครอยากจะได้นะจัดไปเลยครับนี่นะครับนะมีหลายสีหลายไซส์นะก็เลือกให้ตรงนะนะ Rubber Sole Balance Two นะครับ ถูกใจจริงๆครับ นี่นะชอบมากๆเลยเนี่ยนะนี่นะครับนี่คุณสามารถที่จะซื้อได้หลายๆคู่นะ ซื้อไปแจกก็ได้นะนี่นะนี่นะครับ นี่นี่นะครับ ชอบสีไหนนะไซส์อะไรก็จัดไปนะ อย่าช้าอย่าพลาดนะ นี่นะครับ ขายดีมากๆ ใส่สบายมากๆ นุ่มแล้วก็ถูกใจจริงๆนะฮะ Rubber Sole Balance Two ถูกใจจริงๆครับ